สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาทำการ Review แท็บเล็ตนะคะ ยี่ห้อ Asus รุ่นนะคะ Asus Fonepad FE170CG 7 นิ้วค่ะ อันนี้เราก็จะมาแกะกล่องให้ดูกันเลยนะคะว่า ข้างในมีอะไรแถมมาบ้าง รูปร่างเครื่องจะเป็นอย่างไร ดูกล่องก่อนนะคะ อันดับแรก ด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้ ก็จะมีรูปโทรศัพท์ให้เราดูนะคะ ด้านข้าง ด้านข้างซ้ายนะคะ ก็มี Intel Inside ด้านขวา ก็จะมีระบุสี มันอาจจะมีหลายสี กรณีนี้มันติ๊กสีขาวก็คิดว่าเครื่องข้างในเนี่ยจะเป็นสีขาวนะคะ ส่วนด้านหลังก็จะบอกสเปคเครื่องมานะคะ นี่ก็คือโมเดลของมัน FE170CG นี่นะคะ ทีนี้เราก็มาดูข้างในกันเลยค่ะ นี่นะคะ ตึงดึงดึงดึงนี่แฟบอ๋อกล่องก็คือมันจะติดงี้นะคะ มันแกะแยกแบบของซัมซุงโน้ตนู้นโน้ตนี้ไม่ได้นะคะ กันแบบคนทำฝาหายนะคิดว่านะคะ ขออนุญาต นี่ เรามาดูกันเลยค่ะว่าในกล่องมีอะไรมาบ้าง ในกล่องก็จะมีเครื่องมาให้นะคะ อันนี้เราสั่งสีขาวก็คือด้านหลังจะเป็นสีขาว มีกล้องหลัง ด้านหน้า ตรงนี้เป็นกล้องหน้า เป็นลำโพงนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นตาแบรนด์ของ Asus ส่วนอื่นๆในกล่องก็จะมีคู่มือการใช้งานค่ะ ก็จะอันนี้จะเป็นภาษาไทยนะคะ ภาษาไทย ต่อไปก็จะเป็นคู่มือการบัตรรับประกันค่ะ ก็เป็นภาษาไทยเหมือนกัน อีกด้านหนึ่งนะคะ ก็จะบอกเกี่ยวกับเงื่อนไขการรับประกันเครื่อง แล้วก็นอกจากนี้ในเครื่องก็จะมีที่ชาร์จมาให้นะคะ ซึ่งปลั๊กก็จะเป็น2ตาเป็นหัวกลมมนอย่างนี้ค่ะ ส่วนด้านล่างอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยค่ะก็ ต่อด้านชาร์จก็จะเท่าๆกับของ Samsung นะคะ ถ้าท่านใดเคยใช้เครื่อง Samsung มาก่อนลักษณะเดียวกัน นอกจากนั้นก็ในกล่องนะคะ ก็จะมีเท่านี้ค่ะ นี่ก็คือการ Review การแกะกล่องนะคะ เท่านี้ก่อนนะคะ